ไอ้นี่มันบอกว่ามันเป็นมือปืนของนายกแถวปทุมเราโอ้โหไอ้นี่มือปืนไว้หาแล้วกูพูดไม่ดีแม่งยิงแล้วตกโต๊ะแน่ คือแก๊งครูแก้วเนี่ยผมจับตัวส่งมันจะหมดแต่จะเหลือครูผมหลอกจับไปหมดทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนถึงหัวหน้ามาส่งเองทีแรกอะหลอกเข้าไปที่วัดมันเพื่อจะดูว่ามีใครตามหรือเปล่าถ้าเข้าวัดปุ๊บเนี่ยมีรถตามเนี่ยจะรู้ทันทีเลย
คือของอะอยู่แล้วแต่มันก็ทำดึงอยู่นั่นน่ะ
ดึงอยู่งั้นอะไอ้กิจเปิดไปแทบเป็นลมอะ
แน่นรถเลย
โอ้มันอัดมันระวังนะมันเดินเข้ามาเนี่ยในร้านพวกเรามีแต่ตำรวจ
โอ้เฮียตีนี่โหดเหมือนกันนะ
เฮ้ยผีถึงป่าช้าแล้วไม่ฝังหรือไม่เผาก็ จะทำไงอ่ะ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สุดยอดเหรียญพญาครุฑปางปาฏิหาริย์รุ่นแรกองค์ปลัดอำนาจเชียงมินวัดหมื่นปีวนารามโดยองค์เหรียญพญาครุฑรุ่นนี้เป็นพญาครุฑปางปาฏิหาริย์เพราะได้สร้างจากเหตุการณ์ที่องค์พญาครุฑได้แสดงปาฏิหาริย์เมื่อปี 2565 ในพิธีมหาพุทธาภิเษกเหรียญพญาครุฑแล้วได้เกิดเหตุอัศจรรย์ปรากฏเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่เคลื่อนตัวมาบดบังดวงอาทิตย์ซึ่งถือเป็นประสบการณ์อัศจรรย์ที่หายากมากการจัดสร้างเหรียญพญาครุฑปางปาฏิหาริย์รุ่นนี้จึงได้จำลองเหตุการณ์ครั้งนั้นลงมาในเหรียญโดยเหรียญจะมีลักษณะเป็นทรงกลมสื่อถึงการเป็นศูนย์รวมพลังอำนาจและความเป็นสิริมงคลต่างๆมีองค์พญาครุฑกำลังสยายปีกแสดงอิทธิฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองและเป็นมหาอำนาจสิ่งที่สำคัญก็คือพญาครุฑองค์นี้ทรงเครื่องแบบจีนและยังมีพระอาทิตย์ซึ่งหมายถึงพลังอำนาจและแสงสว่างเชื่อกันว่าเมื่อบูชาแล้วจะเกิดความสว่างไสวรุ่งโรจน์ในชีวิตใครที่ชีวิตติดขัดมืดมนก็เหมือนจะมีแสงสว่างให้ได้เจอหนทางที่ดีและที่สำคัญล้อมรอบไปด้วยสุทัศนจักรช่วยตัดเคราะห์บรรเทากรรมได้ด้านหลังจะเป็นยันจีนอันสื่อความหมายถึงรัศมีแห่งพระพุทธเจ้าที่จะสลายสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงและมีอักษรจีนเป็นมงคลว่าต้าจีต้าลี่คือมหาโชคสิริมงคลและเจ้าสัวตัวทัวคือให้มีเงินทองกองเป็นภูเขาทำกิจการก็ขอให้มีกำไรเยอะๆและที่สำคัญรุ่นนี้ยังมีด้านหลังเป็นแบบพิเศษซึ่งถือเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ที่ด้านหลังได้ตอกดวงดาวในตำแหน่งมงคลตามหลังวิชาโหราศาสตร์ซึ่งมีตำแหน่งดาวมหาอุดที่ส่งเสริมด้านหน้าที่การงานและความรุ่งโรจน์ตำแหน่งดาวราชาโชคที่ส่งเสริมเรื่องเงินทองโชคลาภสำหรับผู้ชาย และตำแหน่งดาวเทวีโชคที่จะคอยส่งเสริมเรื่องเงินทองและโชคลาภสำหรับคุณผู้หญิงโดยเหรียญรุ่นนี้ได้ปลุกเสกอย่างเข้มขลังในวันที่ 13 เมษายน 2567 ซึ่งตรงกับวันเสาร์ห้าใหญ่ปีมะโรงเป็นวันเสาร์ห้ามหามงคลในรอบ 100 ปีได้ทำการหลอมชนวนต่างๆที่ใช้ในการทำเหรียญรุ่นนี้โดยมีมวลสารต่างๆมากมายเป็นพันๆชนิดและเมื่อปั้นมาเป็นเหรียญแล้วก็ได้ไปปลุกเสกเพิ่มเติมอีกกว่า 7 วาระโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทปลุกเสกให้ถึง 2 วาระและยังมีพระมหาสุรศักดิ์วัดประดูหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมหลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญหลวงปู่เจ้าคุณถนอมวัดสุทัศน์และพระเกจิต่างๆอีกกว่า 30 รูปและที่สำคัญได้ทำการปลุกเสกอย่างเข้มขลังในแบบโบราณโดยพระคาถาอิติปิโสรัตนมาลาทำพิธีคายกวางหรือการปลุกเสกแบบจีนอนามนิกายและสวดนพเคราะห์เสริมดวงให้กับเหรียญรุ่นนี้อย่างครบถ้วนเหรียญรุ่นนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นเหรียญพญาครุฑปางปาฏิหาริย์เสริมดวงหนุนดวงอย่างแท้จริงสำหรับท่านที่ต้องการบูชาก็สามารถร่วมบุญบูชาได้ที่ Line @s9898 หรือคงกระพันสโตร์หรือที่วัดหมื่นปีวนารามจังหวัดราชบุรีได้เลยนะครับ
คือตอนนั้นอ่ะพอเรามาอยู่ภาคหนึ่งเนี่ยผมก็เริ่มรู้จักกับปปส.ภาคหนึ่ง
ครับ
มีปปส.ภาคหนึ่งแล้วก็ตำรวจบชปส.เนี่ยก็ย้ายมาแล้วนะ
ครับ
แต่ยังมีความสัมพันธ์กันเวลามีงาน
ครับ
ล่อซื้อในภาคหนึ่งผมก็จะบอกท่านรองผู้การท่านผู้การอะไรเงี้ย
ครับ
ท่านก็จะส่งคนมาร่วม คือเขาให้ทำงานแบบบูรณาการ
ร่วมกัน
ร่วมกันเวลาทำงานร่วมบูรณาการเราก็จะประสานเป็นคนประสาน
ครับ
เพราะผมรู้จักแล้วก็ ลงล่อซื้อตลอด
ก็คือจะลงรายละเอียดทุกงานก็ไม่ไหวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแต่ว่าเอาที่สำคัญสำคัญเอาที่มีความน่าตื่นเต้นและมีความซับซ้อน
โหมันเยอะ
พี่โชคคิดว่าเรื่องไหนดี
มีอยู่งานหนึ่งเนี่ยจับกัญชาเนี่ย800กิโลแล้วก็จับเป็นพันกิโล ฟังนะแต่ไอ้เคสของผมเคสแรกเนี่ย1,000 กิโลเนี่ยเป็นตันนะ
กัญชานะ กัญชานะ
ใช่มันใส่รถพ่วงมาเลย
โห
คนมาจากลาวอ่ะมาเจรจากับผมที่โลตัสบางนามาถึงคุยชื่อสมรชื่อไอ้หมอนอ้วนๆดำตัวเริ่มเลย
ครับ
มาถึงคุย เอาเท่านี้ พอไอ้หมอนมาคุยเสร็จปุ๊บก็นัดกัน เข้าประชุมเลยประชุมที่ภาค
ครับ
พอถึงนัดที่วังน้อยนัดกันเช้ามืดเลยผมไปเลยขับรถไปรอที่แม็ก
ครับ
ร้านแม็กโดนัลล์ พอเราไปถึงปุ๊บมันก็ส่งคนมาโทรมาเฮียเตรียมเงินมายังผมบอกเอาเตรียมมาแล้วแต่ตอนนั้นน่ะเราเบิกเงินน่ะล่อซื้อมันยังไม่ได้
ครับ
เราก็มีเงินน้อยมีเงินอยู่ไม่กี่หมื่นนะ ผมก็ทำไงดีวะงานเนี้ยเช็คมันบอกไม่เอาขอเป็นเงินสดผมบอกโอเค เราก็รวมเงินกันเลย ประมาณสัก 40,000 แล้วผมเอากระดาษริมหนึ่งอะกระดาษริมอะ
ครับ
ใส่ในกระเป๋า แล้วก็เรียง เอาตังค์นี่เรียงปิด อันนี้ไอ้คนที่มาคุยผมไอ้นิรันดร์ มันก็มานั่ง โอ้มันระวังนะมันเดินเข้ามาเนี่ยในร้านพวกเรามีแต่ตำรวจ
พวกเราทั้งนั้น
ร้านแต่ว่าเขาก็เนียนหน่อยอะเขาก็ไปนั่งมุมคนละมุมคนละมุม มันเหลือบไปเห็นสารวัตรอิฐเดี๋ยวนี้แกเป็นผู้กำกับอยู่ทางอุบลน่ะ
ครับ
อันนี้สารวัตรอิฐเขาถือไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ iPad มันก็มองมันบอกตำรวจว่าบอกเฮ้ยอ้วนอย่างนั้นจะเป็นตำรวจได้ไง
iPad
บอกบ้าเฮ้ยซื้อขายกันไม่ต้องไประวังใครผมไม่สนใจแล้วตอนนั้นใช้กิจสุกิจกิจเป็นลูกเลี้ยงผมละตอนนี้ผมพ่อเลี้ยงละ
ครับ
ผมก็เรียกกิจมาเนี่ย บอกทำไม นี่ใครบอกอ๋อหลานกูผมบอกหลาน
ฮะ
ไม่ใช้หรอกคนอื่นนะฮะใช้พี่น้องนี่ทำกิจการอย่างเงี้ยพี่น้องไว้ใจได้คนอื่นไว้ใจไม่ได้ อันนี้มันบอกขอดูเงินก่อนผมเรียกมาเลยดูท้ายรถเลยผมใส่ท้ายรถไป เปิดฟึบรูดแค่นี้ ดูได้ห้ามนับ
ถ้านับก็แผนแตก
ไม่ได้ถ้ามันจะนับไม่ให้นับรูดปิดเลย ไม่เห็นของคุณแม้แต่นิดเดียว ผมยังไม่เห็นนี่มานับเงินผมไป ไม่ซื้อผมซื้อเจ้าอื่นได้ ไม่ง้ออย่าไปง้อ
โอ้เฮียตีนี่โหดเหมือนกันนะ
เฮ้ยผมไม่ง้อจริงทำไมไม่นั่นผมก็กลับเลยมันก็โทรไปบอกไอ้หมอเฮ้ยผมเห็นเงินนิดเดียวบอกเฮ้ยไม่ใช่นิด เดี๋ยวคุณเอาเงินนี่ปุ๊บเดี๋ยวไปกับผมอีกแล้วเดี๋ยวค่อยไปเบิกกันผมเตรียมไว้เนี่ยผมไม่อยากเอาเงินมาเยอะผมกลัวคุณจะไม่มา ผมบอกเดี๋ยวอ่ะถือกุญแจรถไว้ เดี๋ยวนั่นมึงไปไขเอาเลย เราไม่มีการนั่นมาตอนแรกมันจะให้ผมมาหิ้วกระเป๋าเงินมาผมบอกไม่ต้องเราเอากุญแจไว้เลย เพราะรถผม ผู้กำกับ ห่วงเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นผู้กำกับแล้วต้องเรียกผู้กำกับพูนตุกเนี่ย แกให้ลูกน้องคุมรถไว้ละ
ครับ
ผมก็ถามไอ้เนี่ยไอ้นิรันดร์เนี่ยแล้วรถคันไหนอ่ะบอกรถจอดอยู่เนี่ยของมาจอดแล้ว รถพ่วงมาจอดบอกสีอะไรอ่ะ พ่วงสีเขียวๆบอกทะเบียนมาด้วย มันก็ให้ทะเบียนรถเลยฟึบ ไอ้กิจรีบขับรถ
ออกไปดู
ข้ามวนไปฝั่งนู้นจอดฝั่งนู้นฝั่งร้านลาบยโส มันก็ไปจอดปุ๊บ กิจบอกโอ้โหพี่โทรมาโอ้รถคันเบ้อเร่อเลยรถอะไรวะรถเทรลเลอร์ อ๋อรถพ่วงใหญ่ๆอ่ะ อ้าวแล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะ บอกขึ้นไปดูเลยผมนั่งอยู่เฮ้ยขึ้นไปดูเลย ถ้าใช่บอกว่าโอเคเลยนะ เพราะผมไอ้นี่โทรศัพท์ไปแล้ว
ครับ
ไอ้เขาเรียกอะไรนะสมัยก่อนนี่เขาประชุมสาย
ฮะ
ผมประชุมสายไว้หมดแล้วผมก็คอยโทรศัพท์ ไอ้กิจก็ดู ไหนแกพี่อยู่ไหนผม มันมีอะไรอะบนรถเนี่ยผมก็ถามไอ้เนี่ย
ครับ
เฮ้ยคุณขนอะไรมาวะ
ฮะ
บอกก็อาหารปลาไงยกดูสิ มันเป็นอาหารปลาดุกเป็นถุงถุงถุงซ้อนมาเต็มเลย กิจก็ดึงดึงดึงออก เปิดข้างล่าง โอเคเฮียจ่ายเงินได้เลย ชุดวสีพุ่มกับห่วงแล้วก็สั่งลูกน้อง บับ จบเลย
รวบคาแมคโดนัลด์
จับเลยจับนู่นเสร็จจับนี่จับผู้ต้องหาเสร็จก็สอบมันเอาของไปใส่โกดังที่คลองหกไว้อีก6 ตัน
โอ้โห
แล้วก็สุดท้ายก็ไปได้6 ตัน
ขยายผล
ก็งานนั้นก็รวมกัน ก็ได้ทั้งหมดประมาณเกือบ7 ตันน่ะ
7 ตันก็ 7,000 โลนะพี่
อันนั้น 6 5 ก็ใช่
โอ้โห ถือว่าเยอะมาก
แก๊งพวกนี้ผมยังไม่หยุดผมยังขยายผลอีกนะ
ฮะ
สืบไปอีกสืบไปสืบมาจนกระทั่งไปทางลพบุรีอะไรม่วงค่อม เลยม่วงค่อมไปนิดเดียว
ครับ
ไปได้ที่เก็บของ
ครับ
มันไปเพิ่งไปตั้ง ได้ที่เก็บมันอีกโอ้โหผมเข้าเร็วไปไปกับท่านรองผู้บัญชาการชอภิชาติวรรณพักษ์
ทำไมพี่บอกเข้าเร็วไปถ้าเข้าช้ากว่านี้
ถ้าเข้าช้าของมัน
ได้เยอะกว่านี้
พอเข้าไปเนี่ยเจอกล่องอะกล่องที่มันเตรียมที่จะแพ็คอะโอ้โหมันตั้ง ท่วมหัวเต็มไปหมดเลยเกือบครึ่งห้องอะ
โอ้โหนะนี่กัญชานะ
กัญชาตอนนั้นอะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ก็ผมบอกว่าผมจับโอ้โห ผมว่าผมจับเยอะที่สุดเหมือนกันนะ นี่พูดถึงว่านะที่มันส่งออกนอกอีกนะ
เยอะมาก ฮะ
แก๊งส่งออกนอกเนี่ยผมจับเขาเรียกทำลายเครือข่ายจับไปยันนู่นเลยแก๊งไอ้เพียงไอ้ทอกฝั่งนู้นอ่ะ
ก็เรียกว่าเป็นผลงานการปราบปรามกัญชานะตอนนั้นก็เป็นยาเสพติดที่เรียกว่าระบาดในเมืองไทยมากแล้วก็ส่งไปต่างประเทศด้วย
ใช่ แล้วผมจับของภาคหนึ่งเนี่ยคือแก๊งครูแก้วเนี่ยผมจับตัวส่งมันจะหมดแต่จะเหลือครูผมหลอกจับไปหมดทีละตัวทีละตัวทีละตัว
จนไม่มีคนส่ง
จนไม่มีคนส่งจนถึงหัวหน้ามาส่งเองอ่ะ อันเนี้ยครูแก้วเนี่ยมาที่โลตัสรังสิต
ครับ
ตอนนั้นท่านรองกระเชนอ่ะ
ครับ
ท่านมาคุมดำเนินการการจับคุมเนี่ยล่อซื้อเนี่ยรองกระเชนมาเองเลยนั่งคืนเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็รอพอมาจอดรถฟึบครูแก้วถามเฮียอยู่ไหนอ่ะ ผมก็เฮียตีเหมือนเดิม ปรากฏว่าครูแก้วมีเมียน้อยมันมากับไอ้ครูแก้ว
เมียน้อยเขาเหรอ
เมียน้อยแต่จะไม่รู้เรื่องปรากฏว่าผู้หญิงอ่ะพอลงรถปุ๊บก็ผู้หญิงก็เดินดุ๊กไปเลย
ครับ
พอผู้หญิงเดินไปปุ๊บผมก็เดินเข้าไปหาครูแก้วมันบอกของอ่ะมันบอกของอยู่ที่ต่าง กัญชาเนี่ยรถมันแพ็คมาในต่าง
โอเค
เหมือนโต๊ะหมู่
คล้ายๆที่นั่ง
โต๊ะแบบทางเหนือสี่เหลี่ยมอ่ะที่เป็นขาสิงเงี้ย
ฮะฮะ
เขาเรียกต่างถามว่าอ้าวตรงไหนเนี่ย
ฮะ
ก็ชี้อย่างเงี้ย เราว่าเอ๊ะตรงไหนวะก้มไปดู อ๋อมันเอาไม้ปิดเนี่ยปิดได้แบบเป็นโต๊ะเงี้ยแล้วปิด
ปิดใต้ตัก
แล้วก็แพ็คแล้วก็ทำเป็นไม้เป็นลูกขัดหมุนเงี้ยทำเป็นล็อกหน่อยหมุน สี่มุม คราวนี้ ครูแก้วมันก็เดินไปปุ๊บชุดว.4เขาก็ดูอยู่แล้ว
ฮะ
ผมก็เอารถรับรถเลยฟืดขับออกไปหลังบริษัทโตโยต้าตรงนั้นมีบริษัทโตโยต้าไปถึงก้มดู เฮ้ยเปิดไงวะเนี่ยทางนู้นบอกเอายังอ่ะโธ่คือจะให้จับยังผมบอกเดี๋ยว รอให้มันกินข้าวก่อนสงสารมัน
เอาเนี่ยพี่ก็
เดี๋ยว ไม่ใช่
สงสารเรื่องอะไรแล้วไม่ต้องกินแล้ว
ที่พูดอย่างเงี้ย เราก็เจนว่าโอ้ใจดีจัง รอกินข้าวก่อนใจเย็นแหมพอจับเสร็จแล้วกว่าจะได้กินข้าวอีกนานนะ
ครับ
ผมก็บอกเดี๋ยวรอมันกินข้าวก่อนก็มันยังเรายังแงะไม่ออกอ่ะเรายังไม่เห็นของ
ยังไม่เห็นของจริงๆครับ
เรากลัวมันหลอกไงแล้วเราเข้าไปจับงานแตกเลยเกิดมาอีกคันนึงอ่ะตามหลังมามัน
ฟาวอีก ครับ
เอ้ยเข้ามาได้แล้วอย่างเงี้ย
พี่ละเอียดมาก
เราก็เฮ้ยอย่าพึ่งดีกว่าเอาให้ชัวร์ก่อน
ครับ
ผมก็ค่อยๆงัดโป๊ะออกมาโอ้เห็นแล้ว อ๋อนายครับมันกินข้าวเสร็จยัง มันกำลังกินอยู่งั้นก็นายว20เลยก็กินไปแล้ว
รอก่อน เอาเลย
บอกเรียบร้อยครับตรงนี้
อันนี้คือเรื่องราวของกัญชาอัดแท่ง
ใช่
ตอนนั้นก็เป็นยาเสพติดนะที่ผิดกฎหมาย นะปัจจุบันนี้ก็ยังผิดกฎหมายอยู่นะกัญชาอัดแท่ง
ถ้าอัดแท่งส่งนอกก็ผิดอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าทั่วๆไปเนี่ย
ทั่วไปเดี๋ยวนี้เขากดโอ้โหโทษมันน้อย
ไม่ค่อยมีอะไรพี่โชคฮะแต่มีอีก800กิโลที่บอกว่าเป็นล็อตใหญ่
แต่ นี่มันชื่อตึง
อันนั้นเหตุการณ์เป็นไงพี่
ไอ้นี่มันเป็นมือปืนของนายกแถวปทุม
ครับ
ผมว่าหานายกไหนวะ อันนี้มันเป็นขบวนการของไอ้แก๊งพันกิโล
ครับ
ผมก็ไล่เจาะอย่างเงี้ยเจาะไปเรื่อยเจาะไปทีละตัวสองตัวแล้วเรามีเบอร์โทรเยอะ
ครับ
คราวนี้ผมเคยขึ้นไปเจรจากับคนลาวที่มุกดาหารไอ้นี่ก็นัดกันที่ปั๊มพีทีแถวแถวรังสิตเลยรังสิตขึ้นไปหน่อยล่อซื้อ1,000 กิโลเหมือนกันอ่ะแต่มันบอกว่า รถมันสามารถขนมาได้คันละ400มันมากัน2คันก็เหลือ800เราบอกโอเคไม่เป็นไร ติดนิมชื่อตึง มันมีอยู่ในเนี้ยอยู่ในเอกสารเนี่ยมีทั้งรูปถ่ายมีทั้งอะไรเดี๋ยวต้องเปิดดู
พี่รู้ได้ไงเขาเป็นมือปืน
ก็มันบอกไงมันเป็นมือปืนคุ้มกัน
อ๋อ
<coughs> นายกไหนก็ไม่รู้
นายกปทุม
มันก็บอกปทุมนะแต่เราก็ไม่รู้ว่านายกอะไรไง
ครับ ครับ
ใส่ในกาไอ้เนี่ยเขาเรียกโอเมก้าด้วยนะ ในกาแบบดำน้ำอ่ะมาเราโอ้โหไอ้นี่มือปืนไว้หาแล้วกูพูดไปดีแม่งยิงแล้วตกโต๊ะแน่แต่ผมไม่ได้กลัวมันนะผมก็นั่งคุยกันกับมันมันก็บอกว่าเจ้าของงานเนี่ยเป็นคนลาวอ่ะ มาเปิดโรงแรมนอนรออยู่ มันก็จะให้เราจ่ายเงินก่อนเราไม่จ่าย
ครับ
เอ้ยไม่ได้นะเฮียต้องวางเงินนู่นนี่ผมบอกไม่มีนี่ไงเช็คเต็มมาแล้วเนี่ย ตอนหลังผมจะไม่ใช้เงินล่อซื้อนะ
ครับ
ผมจะใช้เช็คใบเดียวเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำกันละเราถึงได้พูดได้ตอนนั้นผมใช้เช็ควิสดอม
ครับ
ของ
กสิกร
กสิกรพุ่มกับอิดอ่ะเขาผมไม่มีอ่ะผมบอกใครมีเช็คบ้างเนี่ยบอกมีแต่ใช้ไม่ได้นะโชคอันนี้มันเช็คเก่าบอกเออมาเหอะเก่าวัดดวงเลย ผมก็ตีเช็คเลยมาราคาเท่านี้นี่เท่านี้ในหน้าเท่านี้นั่งเขียนกันต่อหน้าเลยเซ็นชื่อ อีกร้อยปุ๊บเก็บไว้ก่อนบอกโอ้ยถ้าผมสั่งมาแล้วเช็คเด้งอ่ะบอกไม่เด้งบอกรับประกันเลยไม่มีเด้ง นี่เช็คมันจะพาผมไปที่แบงค์ไปตรวจสอบบอกเฮ้ยถ้าไม่เชื่อใจนะอ้วเสียหน้านะ แล้วไปแบงค์เนี่ยแบงค์เขาไม่นั่นกับลือด้วย ผมไม่ยอมเช็คอ่ะผมบอกถ้าไม่นั่นถ้าคุณไม่เชื่อผมนะคุณสั่งของ cancel เลยผมไม่เอา คุณโทรเดี๋ยวนี้เลยบอกให้กลับไปได้เลยบอกเฮ้ยไม่ได้หรอกมาแล้ว หลุดแล้วมันหลุดบอกแล้วมาเรียบร้อยแล้วอ๋อเหรอ มาแล้วก็ไม่เป็นไร ต้องรอ วันนี้ได้ไหมได้แน่นอน 1,000,000% 1,000,000% ผมรอ อันเนี้ยผมจะรู้ว่าแบงค์เนี่ยเขาจะปิดรับเช็คประมาณบ่าย 3:30
ครับ
ผมบอกเฮ้ยเกินบ่าย 3 โมงไม่ได้นะทีแรกนะหรือจะบอกเงี้ย มันบอกหุ้ยรอหน่อยนะบอกว่านี่มันจะ3 โมงแล้วอ่ะ เฮ้ยเร่งหน่อยบอกใกล้แล้วใกล้ คราวนี้พอว่า 3:30บอกให้เช็คเบิกไม่ได้ละเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน อีกหน่อยนะ6 โมงเดี๋ยวถ้าเกิดของมาแล้วเฮียรับของแล้วเดี๋ยวเฮียนอนกับผมพรุ่งนี้ก็ไปเบิกกันตอนเช้าบอกโอเคถ้าเกิน6 โมงผมไม่เอานะ
ให้เวลาขีดเส้นตาย
เอ้ยผมก็โอเค รอมันผมก็รอมันพอ6 โมง ของไม่มา ของยังไม่มา มันต้องมีการอ่านใจกัน
เป็นเทคนิค
เทคนิคคือมันมาแล้วล่ะแต่มันคงระแวง เซอร์เวย์น่าดูผมก็บอกยกเลิกผมนี่จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะถ้าผมลงล่อซื้อผมจะคุยกับทีมงานไว้ก่อนแล้วถ้าเกินเวลานี้ยกเลิกเลย
เพราะอะไรพี่
เฮ้ยไม่ซื้อ ไม่ได้ไม่เป็นไรได้คือได้ไม่ได้ไม่เอาอย่างน้อยเราได้ข้อมูลได้รูปถ่ายได้อะไรไว้ก่อนนะอันดับแรก
ครับ
เดี๋ยวมันต้องติดต่อกลับมาอีก ไม่ต้องไปง้อเวลาเราล่อซื้อในผมไม่ง้อนะแต่อย่าลืมนะถ้าคนเป็นตำรวจมันต้องเอาต้องรอแต่เราไม่รอ
ครับ คือมันจะทดลองใจเราว่าถ้ามึงเป็นตำรวจเนี่ยรอเพื่อที่จะจับแต่ว่าเราเฮียตีเนี่ยงั้นกูไม่รอแล้วนะเลิกแล้วนะ
บอกโอ้ย6 โมงแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่ซื้อมันก็ขอร้องให้เอาเพราะว่าของมาถึงแล้ว แต่เสร็จแล้ววันนี้ยกเลิกมันบอกนอนด้วยกันบอกเฮ้ยไม่ต้องนอนของไม่มานอนมาถ้าของมาแล้วนอนด้วยกัน ก็ตกลงวันรุ่งขึ้นมาแต่เช้าเลยครับเนี่ย
ครับ
ปั๊มพีที มาเจอปุ๊บ ไอ้สุกิจเนี่ยก็จะเป็นตัวลูกเลี้ยงผมพ่อเลี้ยงผมว่าให้กิจมึงเป็นคนรับของนะ
ไปกันด้วย
เดี๋ยวผมมีรถตู้เอารถตู้ถ่ายทีเดียวเลย
ครับ
โอ้โหมันเคี่ยว ไม่หมู มันพาขับรถวนเข้าไปในวัดอะไรไม่รู้ ไม่ผมจำชื่อวัดไม่ได้แต่
แถวปทุม
แถวแถวปทุมไปวังน้อยอะไรนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนไปกับรถนึกออกไหมผมจะให้สุกิจเนี่ยเป็นคนรับของนะ
ไปกันด้วย
แล้วก็มีชุดวอสี่ก็มีชุดพุ่มกับห่วงเนี่ย
ครับ
พุ่มกับภูนสุขเนี่ยเขาจะประกบเลย ประกบกันไปเรื่อยมันพาเข้าไปในวัดแล้วมันก็ไม่ยอมถ่ายของไปจอดนิ่งๆไอ้กิจก็บอกไหนอะของบอกเดี๋ยวมาน่ะเดี๋ยวมามาแน่นอน1,000,000%ผมมารู้
ทีหลัง
ทีหลังว่ามันน่ะเอารถ2คันน่ะไอ้คันละ400เนี่ยมาเอาเบาะออกหมดเลยแล้วก็เอาของมาใส่คันนี้ทั้งหมดเลยเหลือที่นั่งไว้แค่นี้ขับรถ
อ๋อ ก็คือคันเดียว800เลย
คันเดียว800เลย
ครับ
แล้วไอ้คันเนี้ยคนของมันก็จะเป็นคนขับรถดูมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย ลากไปจนถึงบ่าย 3 โมงผมว่าให้ตึง3 โมงอีกวันนะว่าตึงไม่มาวันนี้ ไม่เอาเลยไม่ซื้อยกเลิกผมไม่เอาแล้วไอ้ห่าเรือผมมารอแล้วเนี่ย
ยกเลิก ฮะ
เพราะจะต้องส่งออก
ฮะ
เรือมารอแล้วแล้วทำไงล่ะมันก็บอกว่า อันน่าอีกนิดนะแล้วยิ่ง วันที่2นี่ผมงองแงหนักเก่าอะไรบอกเฮ้ยไม่เอาไปแล้วเว้ยไม่เอาทำจะดูอาการมันออกไงมันโอ้โหเหี้ยจับมือหน่อยนะเดี๋ยวคืนนี้นอนด้วยกันเลยเดี๋ยวผมเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่
มันพี่ถามนิดนึงมันจะดึงทำไมเนี่ย
เทคนิคมัน
เหรอ
ทีแรกอะหลอกเข้าไปที่วัดมันเพื่อจะดูว่ามีใครตามหรือเปล่าถ้าเข้าวัดปุ๊บเนี่ยมีรถตามเนี่ยจะรู้ทันทีเลย ก็มีดีว่ามีไอ้กิจขับเข้าไปคันเดียว
ครับ ครับ
ไอ้กิจก็นั่งรอไอ้นั่นก็นั่งเช็คไม่คุยกันวนออกมามันเช็คเราโอ้โหเช็คมันก็กลัวถูกจับมันระวังทีมงานเนี่ยเราต้องคอยเปลี่ยนที่มันนั่งบ4ผมว่าเปลี่ยนหน้าเพราะนั่งนานไม่ได้แล้วเริ่มช้ำแล้วไงคนมันเริ่มไม่มีไง
ก็เข้าใจไงสมมติผมเป็นคนร้ายนะไอ้นี่ทำไมมันนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้โต๊ะนี้นานไม่ได้
ช้ำแล้ว ต้องออก
โหเจ้าหน้าที่นี่ต้องโอ้โหทำงานกันหนักมากนะ
แสดงเขาต้อง โอ้2 วัน 2 คืนเนี่ย
เปลี่ยนไม่รู้กี่ชุด
ก็สลับกันสลับ พอ 3:30ผมบอกให้โทรเรียกเจ้าของมาเลย เจ้าของมันมาเลย มันนั่งคุยกับผมอย่างเงี้ยมีตึง มีเจ้าของแล้วผมนั่งคุยกันผมบอก เฮ้ยถ้าไม่ได้วันนี้นะผมไม่ซื้อเลยนะเดี๋ยวผมบอกให้ลูกน้องให้กลับบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้โถผีถึงป่าช้าแล้วไม่ฝังหรือไม่เผาก็ จะทำไงอ่ะ
เอากลับไม่ไหวแล้ว
มันจะเอากลับก็ไม่ได้เพราะมันสั่งมาแล้ว800กิโลบอกชัวร์แน่เลยคราวนี้เพราะเจ้าของมาแล้ว
ครับ ครับ
เจ้าของมาถึงโทรมันบอกว่า เอ้ยจอดปั๊มพีทีเลยนะ เราก็เอารถตู้เข้าไปจอดทิ้งฟืดบอกให้รถตู้เข้าไปจอดทิ้งแล้วนะถ้ามาให้มันยกเข้าเลยก็ได้มันบอกไม่ได้ ต้องมารับรถแล้วขับออกมาแล้วไปใส่ถ่ายที่อื่น ผมบอกอ้าวเห็นไหมเนี่ยมันมืดเงี้ยกูไปถ่ายข้างถนนก็ชิบหายดิ
เออ
เดี๋ยวก็ใครเห็นเข้าก็ยุ่งเลยตายเลยเห็นไหมเนี่ยดึงไปก็ดึงมาเงี้ยงวดหน้านะกูสั่งเป็นตันนะ ไม่ซื้อนะถ้าทำแบบนี้ไม่เอานะ ต่อว่าก่อนมันก็ครับเฮียครับเฮียชัวร์ชัวร์
โอ้โหพี่
มันเช็คไงเช็คแล้วเช็คอีกเช็คจนมันมั่นใจละ
นี่มันเหมือน2 วันแล้วนะ
2 วัน
คือของอะอยู่แล้วแต่มันก็ทำดึงอยู่นั่นน่ะ
ดึงอยู่งั้นอะเดี๋ยวงี้ถึง ของมาเนี่ย เดี๋ยวเช็คเนี่ยเอาไว้กับมึงเลย ผมถอดเลยฉีกกึ๊บกึ๊บเอาไว้กับตึงเลยคราวนี้รถวนเข้ามาประมาณทุ่มหนึ่งเข้ามาจอดผมเห็นละพอนั่งอยู่ที่ตรงร้านเนี่ยมันมองเห็นเลย
ครับ
รถไซตันสีบอลค่อยๆเลี้ยวเข้าไปจอดปึ๊กเราบอกเฮ้ยสังเกตดูแล้วใช่ป่าวะตึงดูดิใช่ป่ะพวกมึงป่าวะอ๋อใช่ใช่ใช่ไอ้ตึงบอกหน้ามาเรียบร้อยแล้วได้แน่เฮียเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเฮียนอนกับผมเปิดโรงแรมบอกได้ไม่เป็นไรพอทางนู้นรถเข้าปุ๊บ ไอ้กิจเฮ้ยไปดูดิถ้าโอเคก็เดี๋ยวเองจัดการเลยถอยรถออกแล้วก็ไปจอดตรงไหนก็ได้ที่มันเปลี่ยวๆแล้วให้รถตู้จอดรับเอาถ่ายของ
ครับ
ไอ้กิจเปิดไปแทบเป็นลมอ่ะไม่มีที่เลยมีที่อยู่แค่นี้สำหรับคนขับ
แน่นรถเลย
โอ้มันอัดใส่ถุงดำอ่ะอัดแน่นเอียดเลย
กัญชา
ไอ้คนรถลงรถปุ๊บจะไปขึ้นรถอีกคันเลย
ครับ
อ๋อรถมารอเลยก็มันถ่ายคันนี้เอามาใส่แล้วก็เอาคันนี้มารอรับไอ้นี่
อ่า
ถ้าประเดี๋ยวไอ้กิจรูปผมแล้วแป๊บส่งสัญญาณพุ่งกับห่วงเขาตอนนั้นก็เป็นสารวัตรนะสั่งชาร์จเลยฟับมาจับหมดเลยได้รถ2 คันได้ผู้ต้องหาจับได้ทั้งหลายคนนะคนลาวนั่นเลย
เหรอ
1 2 3 4 คนทั้งไอ้ตึง
ครับเจ้าของ
รวบหมดเลยมาถึงไอ้ตึงพอเราเช็คแล้วมันเป็นแค่ในหน้าต้องการเงิน ผมถามเฮ้ยมึงเป็นมือปืนเหรอ โอ้ ผมก็พูดไปอย่างนั้นนะแบบขู่ผมไงบอกว่าโอ้โหสภาพมึงนี่เป็นมือปืน ค้นตัวนี่ไม่มีอะไรเลยปืนก็ไม่มีสักกระบอก
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ